Toyota vios สีหายากสีเทาดำผ่อนแค่ 6,000 บาท ปี 2017 เลยนะ ใครสนใจและรออยู่รีบๆโทรจองด่วนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วเช่นเคยเย่ วันนี้มีรถสวยๆเข้ามารีวิวให้ดูนะคะ เป็นรถที่สีหายากมากๆเลย เป็นสีเทาดำนะคะ ปี 2017 นะคะ บอกได้เลยว่าผ่อนแค่ 6,000 นะคะ แถมยังออกรถ0 บาทเหมือนเดิมนะคะ ปังๆไปเลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าสภาพค่อนข้างจะกริบและใหม่มากนะคะ เดิมทั้งคันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota vios 1.5 ตัว E นะคะ ตัว E ปี 2017 ที่เพชรยนต์นะคะ เริ่มต้นราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่สภาพรถเนี้ยบอกไว้เลยว่าสภาพนางฟ้าและน้องป้ายแดงชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบตัวรถด้านหน้ากันนะคะ ที่เห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังหน้าทะเบียนนะคะ สเกิร์ตหรือว่ากันชนนะคะ สวยเดิมทั้งคันเป็นรถพร้อมใช้งานแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ สภาพเข้ามาไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลย ก็คือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คือเป็นสีค่อนข้างจะหายาก นานๆเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ทีนึงนะคะ พอเข้ามาแล้วแล้วใครชอบสีนี้อยู่นะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างจะรักษาทำความสะอาดง่าย และก็ไม่สกปรกง่ายเนาะก็รีบๆเข้ามาเลยนะคะ จองเข้ามาด่วนเลยโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ยกหูแล้วก็ request ชื่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเลย เดี๋ยวจะดูแลเป็นกรณีพิเศษนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะล้อก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตรงนี้มีรอยตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะ ตรงนี้เราขัดให้ได้นะ ก่อนปล่อยรถ เดี๋ยวให้ช่างเขาขัดให้ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ก็พร้อมใช้งานได้อีกประมาณ 2 ปีเลยนะคะ เป็นของเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ จากโชว์รูมมาแบบไหนเราต้องขายแบบนั้นเลยนะคะ ชนหนักชนเบาไฟไหม้พลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ติดกันสาดมาให้นะคะ ยังสภาพก็เดิมๆอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่จะเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ลงตัวมากๆนะคะ สีนี้บอกได้เลยว่าดูยังไงก็ไม่เก่านะคะ ขยัน ล้างนะคะ บอกได้เลยว่าดูแลบำรุงรักษาถ้าใช้งานไปอีก 10 ปีนะคะ ไม่มีเชยนะคะ เป็นรถรุ่นที่บอกก็เลยว่าเป็นรถรุ่นค่อนข้างจะคลาสสิกนะคะคำว่าคลาสสิกก็คือจะไม่ตกเทรนด์จะไม่ตกรุ่นนะคะ ขายได้ยังไงก็ได้ราคานะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เหมือนเดิมก็คือสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ติดโครเมียมแถบตัดตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างจะสวย แล้วก็เซ็นเซอร์ นะคะเซ็นเซอร์ก็ให้ 2 จุดเลยนะคะเซ็นเซอร์ถอยนะคะปลอดภัยเวลาถอยไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็ในส่วนทะเบียนนี้ก็ได้ตัวรถเนาะ สัญลักษณ์ตัว E ครบคันนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะ 100% ภาษีพรบนะคะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเราต่อให้หมดของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะก็ขับออกไปใช้งานได้เลยแค่บำรุงรักษาตามอายุการใช้งานปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในนะคะเดี๋ยวให้ดูน้องตากล้อง แพนให้ดูเลยนะคะสำหรับอันนี้คือภายในนะคะลูกค้ารถไม่ช้ำนะคะสภาพเดิมหมดทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะนี่คือสภาพรถไม่ช้ำบอกได้เลยว่าแค่เข้ามาจอดนะคะแค่ล้างทำความสะอาดแล้วตั้งขายได้เลยไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะคะคันนี้รอแค่ขัดแม็กนิดนึงนะคะเดี๋ยวสตาร์ทเข็มไมล์ให้ดูนะคะ อันนี้คือเข็มไมล์แท้นะคะลูกค้าจ๋าไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลไมล์แท้ไม่ได้กอไมล์แน่นอนนะคะรถปี 17-18 รถ 6 ปีนะคะไมล์ 140,000นะคะถือว่าวิ่งใช้งานปกตินะคะปีละ 20,000 กว่ากิโลเมตรนิดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะช่องแอร์นะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะใหม่กริบทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ เบาะนะคะลูกค้าในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะอันนี้เป็นเบาะแท้เบาะเดิมเลยนะคะลายกราฟิกนะคะเบาะนุ่มนั่งสบายไม่เก็บความร้อนเนาะสำหรับเบาะ ไหมเบาะกำมะหยี่เนาะแล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะอันนี้ก็คือให้ดูความใหม่นะคะถ้าแสงไม่พอก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะวันนี้ไม่มีที่จอดรีวิวเลยเพราะว่ารถของเราค่อนข้างจะแน่นแล้วก็เยอะมากช่วงนี้นะคะ ใหม่นะคะแล้วก็กว้างน่าใช้งานมากๆนะคะถือว่าคุ้มนะคะผ่อน 6,000 นะคะฟรีดาวน์นะคะลูกค้าถือเอกสารมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยเดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ให้ดันทุกเคสแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระ นะคะ ที่เก็บสัมภาระก็เช่นกันนะคะเดี๋ยวพามาดูเลยนะคะว่า กว้างหรือเปล่านะคะนี่คือสภาพใหม่จริงๆนะคะกลิ่น ของเดิมจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก นะคะขออภัยค่ะไม่ใช่ล้อแม็กล้อกระดุมแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลย นะคะหนวดกุ้งยังอยู่ถุงเครื่องมือแม่แรงพร้อมใช้งานนะคะ ก็คือลูกค้า จัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าจัดไฟแนนซ์3วันเอกสารครบรอรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยเรามีwarranty ร้านให้ด้วยนะคะ30วันไม่ว่าจะเป็นบริการฉุกเฉิน24ชั่วโมงนะคะ W Smart เราฟรีดูแลลูกค้า ให้1ปีเต็ม24ชั่วโมงทั่วประเทศเลยนะคะบริการนี้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูหัวใจสำคัญของ รถคันนี้กันนะคะก็คือห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าพาไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะลูกค้า ก็เป็นสภาพเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะคะคือไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงตกแต่งมาแต่อย่างใดนะ เครื่องยนต์แห้งนะคะไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง แน่นๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอย คานหน้าไม่มีรอยขยับนะจ๊ะคานหน้าไม่มีรอยขยับ คือแน่นๆหนึบๆเหมือนเดิมนะคะก็คือรถ ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนสำหรับด้านหน้านะคะไอ้ไม่มีนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่นะคะ นี่นะคะเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะตรงฝาน็อตกระโปรงนะคะยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ในส่วนของฉนวนกันความร้อนตรงนี้เดี๋ยวเราให้ทางช่างเขาพ่นสีให้อีกทีหนึ่งนะคะถ้าลูกค้าบอกว่าสีมันซีดๆนะคะเดี๋ยวเราพ่นสีให้ได้แล้ว เดิมของแท้เดิมจากโรงงานนะคะอย่างเช่นฝากระโปรงเหมือนกันนะคะลูกค้า นะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีพ่นสีมาไม่มีการดึงไม่มีการโป๊มาแน่นอนนะคะสติกเกอร์ก็จากโรงงานของทุกอย่างทุกชิ้นส่วนนะคะ มาจากโรงงานทั้งหมดเลยไม่มีการดัดแปลงไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้รถจากบริษัทเพชรยนต์ไปนะคะ รับประกันและรับรองว่าได้รถแท้รถของดีแน่นอนนะคะเพราะว่าเราขายตามความจริงนะคะ เราขายตามความจริงเลยไม่หลอกลูกค้าไม่โกหกลูกค้าไม่ย้อมแมวขายนะคะเพราะว่าเราขึ้นชื่อเรื่อง รถสวยคัดคุณภาพเกรด A นะคะแล้วก็ยานที่ใหญ่ที่สุดในมีนบุรีเลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะลูกค้าจ๋านะคะเอกสารประกอบการจัดไฟแนนซ์นะคะแล้วแต่อาชีพเลยว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะอย่างเช่น1พนักงานบริษัทนะคะใช้เอกสารแค่4อย่างเท่านั้นนะคะ1สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็สลิปย้อนหลัง 3-6 เดือนค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะบิลซื้อของนี่สำคัญเลยนะคะ statement เดินบ้างไม่เดินบ้างไม่เป็นไรนะคะสำหรับอาชีพค้าขายแต่ขอให้มีหน้าร้านให้เราตรวจสอบได้ค่ะส่วนอาชีพที่3นะคะอาชีพอิสระแท็กซี่แกร็บ ขับวินนะคะก็สามารถเช่าซื้อได้ขอให้มีนะคะเอกสารยืนยันแล้วก็มีใบขับขี่นะคะสาธารณะหรือว่าใบเหลืองนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งเกษตรกรข้าราชการนะคะก็ได้หมดเช่นกันเกษตรกรก็ขอให้มีสมุดเล่มเขียวนะคะของธกส.นะคะแค่นี้เองก็สามารถเช่าซื้อ รถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะยอดจัดล้นๆไปเลยนะคะออกรถฟรีดาวน์นะใครที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกว่านี้นะคะยกหูโทรเข้ามาหาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยยินดีให้คำแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วก็คนที่ติดตามช่องเพชรยนต์อยู่นะคะแล้วก็เป็น FC จ๊ะจ๋านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไปถึง 60,000 ซับให้ได้นะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เซลล์ทุกท่านแล้วก็ ในส่วนของ พนักงานบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าและทีมงานขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ